สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับเราช่วงเช้านะครับ แหม วันนี้ มากลับรถนะฮะ กลางทุ่งนา โอ้ย ฟรีน้ำหมอกพี่น้องเอ้ย ล้อหน้าก็ลงนิดนึงครับผม ถอยบ่ได้ ถอยไปไม่ได้นะ กลับรถไม่ได้ ต้องรอนะ รอสองแม่ลูกก่อนนะครับ เพื่อจะมาลากเนาะ มาลากรถถอยหลังนะ กลับรถไม่ได้แล้วนะครับ รถติดนะครับผมพี่น้องเอ้ย เราต้องรอนะฮะ ใครที่มาขึ้นรถคันนี้ต้องกลับมาเข็น ต้องกลับมาลากขึ้นนะ <laughs> เอาแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย แหม ตื่นเช้ามาก็เจอเรื่องจนได้นะครับ นี่ครับ เมื่อคืนพวกเรานอนกันที่นี่นะฮะ นี่ครับ แต่ทางตรงนั้นนะครับ มันแคบมาก เราก็เลยกลับรถไม่ได้ เพราะว่ารถเรามันยาวเนาะ รถยาวมาก ก็เลยกลับรถไม่ได้ ต้องรอนะครับ รอแม่ขันและก็ลูกพลายมงคลน้อยนะฮะ กลับมาช่วยกันนะครับ ลากนะครับ น้องออมเงินออมตังนะครับ นี่ครับ ติดแหงกเลยนะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย มื้อนี้นี่สิเป็นจั่งใด คือเจออุปสรรคแต่เช้าแท้ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อ ติดไม่มากนะครับผม ติดไม่มาก ก็มันฟรีนะครับ น้ำหมอกเยอะนะฮะ หมอกลงเยอะ ฟรีนิดนึง <coughs> เราต้องรอนะครับ รอแม่ขันนะฮะ รอแม่ขันมาเพื่อจะ ลากนะครับ ลูกพายนี่ สงสัยจะลากไม่ได้แล้วนะฮะ เราไม่อยากให้ลูกพายลากนะครับเพราะว่า กลัวเวลาเล่นโซ่นะฮะ <coughs> กลัวเวลาเล่นโซ่เขาจะ เล่นหนักนะครับ ต้องให้แม่ขันนะฮะ ให้แม่ขันขึ้นคอแล้วลากนะครับ ไม่รู้ว่าจะลากได้หรือเปล่านะฮะเราก็มาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นว่าแม่ขันจะลากได้หรือเปล่านะครับ ถ้าติด นะครับถ้าเราล้อหลังติดเนี่ยแม่ขันดันสบาย แต่เวลาลากถอยหลังเนี่ยเขาจะลากให้เราหรือเปล่านะครับ มาเช็คดูแล้วนะครับลูกชายมาเช็คดูแล้วอีพอเป็นอย่างจังมาขี่ลงมาป่องนี่เพิ่นสิว่าที่คือ <laughs> เอามามัดให้แน่ โอ้มาดูแล้วนะครับลูกสาวมาเช็คดูแล้วอีทำไม คุณพ่อขี่ลงมาตรงนี้ทำไม ไม่ขี่ลงมาก็ไม่ได้ลูกเอ้ยไม่มีที่จะกลับรถ เอาแม่ขัน
โอ้ โอ้ มาแล้วโอ้ย โอ้ย ดีได้ยังดีไหมดีไหม เดี๋ยวขาดโทษ ลุงเนี่ยโอ้ ลุง โอ้เดี๋ยว โอ้ว่าขามึงเหรอระวังแน่ หันมึงลากเป็นป่ะเนี่ย ลากไปพุ่นตัวเนาะเดี๋ยวใจเย็นๆ โอ้ยมึงเอาสั่งอยู่ป่ะเนี่ย
โอ้
อยู่เอาลองเบิ่ง
เฮ้ย มารับประกันได้แค่ละ
เอามันสิตำขามึงมันสิยากมา นั่งให้ดีกันสินั่งนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรถก่อน ค่อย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  ค่อย
นี่นะ
ไปเกะตาเจ้าของอีก ต้องปิดดอกเนี่ย
ไหน ไปไหน
ละ
โน่นนั่นละ
เดี๋ยวไปกันให้
เอาไม่ขึ้นนะครับผม เราต้องรอรถไถนาหรือว่ารถคูโบต้าเนาะ รอรถไถมาลากนะครับผม งานงอกแล้วนะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ ต้องรอรถนะครับ รถไถมาลากขึ้นนะครับ สองแม่ลูกเอาไม่ขึ้นนะฮะ เราต้องรอรถ แม่ขันบอกว่า โอ้ย รถหนักกระดอก เอาบ่ขึ้นดอกค่ะ วันนี้ก็ต้องสายหน่อยนะครับผม ทีมงานของเราก็ต้องรอนะครับ รอให้รถขึ้นก่อนถึงจะไปได้เนาะ สายหน่อยนะครับวันนี้ มาติดแต่เช้าจนสายเลยนะ ไปเอารถนะครับ ให้หารถคันแรกนะครับ ท่านก็ว่างอยู่นะครับ พอไปสตาร์ทรถมาแล้วนะครับผม โอ้โห ท่านบอกว่าไปไม่ได้ อ้าว ทำไมอ่ะ ยางรั่วครับ พี่น้องเอ้ย รถคันที่สองก็ไปไม่มีใครอยู่อีกนะครับ ไปสามที่นะฮะ ถึงได้นะฮะ อีกที่หนึ่งก็น้ำมันหมดนะครับ ที่ที่สามนะครับ ที่สุดท้ายที่ได้นะฮะ คือน้ำมันหมดนะครับ กำลังเติมน้ำมันมาอยู่นะครับ เราก็ต้องรอท่านเติมน้ำมันแล้วก็ท่านจะออกมาหานะครับ บอกที่บอกทางท่านรู้แล้วนะครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเด้อ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม